เอาละครับก็สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Plants vs Zombies ภาคที่สองกันนั่นเองนะ หลังจากที่ผมเอ่อได้ไปลอง กลับมาเล่นอีกครั้งนะครับ ผมก็เลยลองไปเล่นด่านธรรมดาแหละครับ ผมเนี่ยได้ลองไปเล่นในด่าน Modern Day เว้ย แล้วผมมันไปสะดุด คือมันจะบอกว่าเกมเนี่ยณตอนเนี้ยด่านธรรมดาคือแม่งโคตรง่ายเว้ย ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนเล่นแบบสนุกมากแล้วก็ แต่ละด่านยากมากกว่าจะเล่นผ่านนี่คือแบบดีใจแทบตายอ่ะเล่นผ่านทีนึงอ่ะเออ คือแบบสนุกมากนะ แต่ณตอนนี้คือเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ด้วยความที่มันมีตัวละครโกงแล้วก็ด่านบอสนี่คือแบบ มันไม่รู้ว่าจะเรียกว่าด่านบอสได้หรือเปล่านะ คือด่านบอสมันง่ายกว่า ด่านธรรมดาอีกนะ เพราะว่า ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงปรับอย่างนี้นะ เพราะ มันควรจะแบบทำให้มันยากกว่านี้นะ คือ ถ้าใครอยากเล่นด่านบอสแบบสนุกสนุกแบบ จะยากนะ แนะนำให้ลองไม่ใช้ plant food หรือใบไม้ดูนะครับ ลองไม่ใช้ดูหรือใช้แล้วแค่แบบเกมหนึ่งใช้ประมาณ หนึ่งครั้ง สองครั้งประมาณนั้นจำกัดลองจำกัดดู มันจะ ทำให้ เกมเล่นยากขึ้นนะ เพราะฉะนั้นครับวันนี้คือผมจะมา เอ่อ เล่นด่านที่ยากที่สุด ในเกมนี้เท่าที่ผมหาได้นะ คือนอกจากด่านมันยากแล้วมันยังหายากด้วยนะ จะบอกไว้ก่อน ด่านที่ผมไปสะดุดเจอนะครับ ที่ผมเล่นนะแล้วไปสะดุดเจอคือด่านนี้ ด่านที่สิบหกนั่นเองครับ ด่านนี้บอกเลยว่า เป็นด่านที่ผมเล่นนานมากนะ เล่นประมาณ สองสาม วันอะกว่าจะผ่าน คือ ถ้านับรวมประมาณ สองสาม ชั่วโมงอะกว่าจะเล่นผ่านนะว่าจะ จำได้ว่า timing ตรงเนี้ยควรจะวางอะไรทำยังไง เพราะว่าพืชที่มันให้มาเนี่ย ปกติแล้วมันจะเป็นไอ้พวกด่านที่มันเป็นพืชเลื่อนมาเลื่อนให้เราแบบจำ เอ่อกำหนดให้เราเองอะ ไอ้พวกด่านแบบเนี้ยคือพอเราขุดพืชออกหรือพืชตัวนั้นตายอะมันก็จะเอาให้เราใหม่ใช่ไหมแต่อันนี้คือไม่นะครับ มันจะให้พืชเราแบบ ตามเวลาตามแฟกมานะ พอผ่านช่วงนั้นไปแล้วเนี่ยช่วงเวลาที่มันจะให้พืชตัวเนี้ยมันก็จะไม่ให้อีกเลยเนี่ยคือเราต้องเก็บไว้ใช้นะครับ เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูนะครับนี่เป็นด่านที่ยากที่สุดอีกด่านหนึ่งนะครับวันนี้มีสองด่านนะเดี๋ยวผมเล่นด่านนี้ให้ดูก่อนนะครับ ด่านนี้จะมีแต่พวกกากันทั่วนะครับ นะหรือว่าเจ้าพวกซอมบี้ยักษ์นั่นแหละนะครับ จะมีแต่ พวกนี้ทั้งนั้น เปิดเสียงเพลงนี้ให้ทุกคนเกมนี้ให้ทุกคนฟังนะแต่แบบ มันไม่ได้ยินอ่ะจริงๆมันได้ยินแหละแต่มันได้ยินเบามากนะ มันต้องเพิ่มเสียงให้ให้มันสุดอ่ะมันถึงจะได้ยิน มันยังแบบยากขนาดนี้ครับ Potato Mine อ้าว <laughs> ผิดแผนไปนิดหนึ่งผิดแผนไปนิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรครับได้อยู่ คือจริงๆผมต้องการให้มันระเบิดโดนพร้อมกันนะครับแต่ดูเหมือนว่าตัวนี้มันจะ วิ่งตามไม่ทันมันจะวิ่งช้าไปหน่อย นะครับตัวนี้ก็ระเบิดได้เลยนะครับสองตัว อะไรที่เป็นระเบิดพยายามใช้คุ้มนะ ไอ้เจ้าตัวนี้มาอีกแล้ว ไอ้แฟกที่หนึ่งกับแฟกที่สองเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะมานะครับ พอมันยังไม่ขึ้นเสียงแล้วเราวาง Potato Mine ก่อนก็ได้จริงๆควรจะวางดักไว้ก่อนนะ แต่แบบ นี่รอบที่สามนะ ผม คือผมแบบไม่ค่อยมีสมาธิไงเวลา อันนี้นะเวลาเล่นนะคือเล่นแล้วต้อง ดีอ่ะ เออ timing ต้องดีอ่ะ <laughs> ช่วงแรกๆนี่คือ timing ต้องดีมากๆนะครับ พยายามเสียตัวให้น้อยที่สุดนะ ไปนะจะเป็นด่านที่ สิบแปดนะเป็นด่านที่สิบแปดด่านนี้ผมจำได้ขึ้นใจเลย ตอนนั้นเล่น ยากมากนะ ตอนนั้นคือ การที่จะผ่านได้ คือผมตอนนั้นผมใช้ เอ่อ ใช้อะไรวะ ใช้ไอเทมด้วยนะครับ เป็นสายฟ้ามาตอนนั้น โอ้ยาก ยากมากนะครับ ด่าน ด่านที่สิบแปดด่านนี้ เพราะมันจะมีด่านรีวิวตัวใช่ไหมล่ะ ในเกมเนี้ยมันจะมีด่านรีวิวตัวแบบให้เราใช้แต่ตัวนี้เป็นตัวหลักใช่ไหม ซึ่งอันนี้ก็รีวิวตัวจริงๆนะ ไม่มีแค่ตัวเดียวอะให้เล่น <laughs> คือไอ้เจ้าจระเข้ตัวนี้นั่นเองนะผู้ชมนะ โอเค วิธีการเล่นก็ ด่านนี้ไม่มีอะไรมากนะ คือ พยายาม ยื้อให้มัน ให้มันแบบ จนถึงแฟกสุดท้ายแล้วก็ ให้รถเนี่ย จัดการซอมบี้ทั้งหมดนะฮะ คือมัน ฟังดูเหมือนไม่ยากนะ คือแค่ยื้อเฉยๆแต่ ไอ้ยื้อนี่แหละยาก <laughs> ยื้อนี่แหละยากที่สุดครับนะ แล้วเนี่ยมันปัญหาของเราอ่ะคือมันอยู่ที่ไอ้ตัวนี้แหละครับไอ้ตัวนักไอ้ตัวดำน้ำตัวนี้นะฮะ เราจะต้องเก็บจระเข้ไว้ใช้นะครับ ในแฟกนะในตอนที่แฟกมาแฟกคือคือธงนั่นแหละนะ ในตอนที่ธงแรกกับธงที่สองมาเนี่ย มันจะมากันเยอะมาก เนี่ยแล้วก็จะมีตัว ตัวคลื่นมานะ เออ ผมลืมดู <laughs> ผมลืมดูอ่ะ ว่าไอตัวโต้คลื่น เอ้ยผมมองแต่มองไอตัวโต้คลื่น ลืมมองไอตัวดำน้ำนะฮะ ครับมาแล้วนะ ดูนะ คอยดูนะ ดูนะครับ นี่ <laughs> มาโคตรเยอะนะ จัดการเลยครับใช้สาหร่ายจัดการตัวนี้ได้
หายตัว
หืมเฮ้ยมันยัง เอ้าทำไมมันไม่จับไอตัวนั้นน่ะ เอาสาหร่ายไม่ได้จับไอตัวนั้นเหรอ แย่จัดๆ ใส่สาหร่ายได้นะครับ มันจะมีน้ำอยู่ข้างล่างอยู่ มีน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถจัดการซอมบี้ได้ก่อน จะเก็บไว้ใช้กับจระเข้ก็ได้นะ เอาจริง เฮ้ยมันยังไม่ตายเหรอวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เหี้ยแล้ว โอเคครับ เอาใหม่ <laughs> โอเค เอาใหม่นะ คือ ผมจะไม่ตัดไอ้ที่ผมแพ้เมื่อกี้แล้วกันนะ เอาเป็นว่าตามที่ผมอธิบายมาครับ เก็บจระเข้ให้เยอะที่สุด ใช้สาหร่ายกับ ตัวนักดำน้ำนะ เพื่อ รักษาจระเข้เราไว้นะครับ เรียกมันว่าจระเข้แล้วกัน เพราะว่าหน้าตาเหมือนจระเข้มากนะครับ โอ้โห หายเลยนะตัวนี้ ใช้กับตัวโต้คลื่นไปเลยก็ได้นะ จระเข้อะ มัน มันจะตายทีเดียวนะครับ เอ้า ผิดแผนว่ะ <laughs> ผิดแผนว่ะ มันต้อง มัน คือมันแล้วแต่นะ บางทีมัน มันต้องอยู่ใกล้ๆนะ มันถึงจะโดน คนจระเข้ของเราลดไปลงไปเยอะมากเลยครับ พยายามให้มันยิงดีกว่านะฮะ อย่า อย่าไปใช้มันเยอะนะครับ เพราะมันออกมาช้ามาก นั่นไง <laughs> นั่นไง พูดยังไม่ทันกับคำ ใช้แล้ว โอ้ ด่านนี้ไม่ยากนะ เอาจริง ผมถึงบอกไงว่าด่านไม่ยากที่สุดในเกมนะ อย่างเมื่อกี้มัน มันก็ผิดพลาดเพราะว่าใบบัวมันมาช้ามากนะครับ มันเลยยิงไอตัว ไอตัวซอมบี้ที่อยู่ข้างบนไม่ได้นะ ถ้าถามว่าเราสามารถวางจระเข้แล้วให้มันช่วยกันยิงได้ไหม เออผมไม่แนะนำนะครับ ถามว่ามันทำได้มันก็ ถ้าทำไปมันก็ดีนะผมว่า ถ้าได้มันก็ดี แต่ <laughs> ไม่ทำดีกว่านะ เพราะว่า อย่างที่ทุกคนเห็นนะว่ามันมีตัวอะไรออกมานะครับ ถ้าไอตัวปลาหมึกมันโยนมานะครับ ซวยแน่นอนครับ ซวยมากนะครับ เพราะฉะนั้นเลยไม่แนะนำให้ทำอย่างนั้นดีกว่า โอเค แพ็คแรกจะมาแล้ว ยื้อได้ยื้อไปก่อนนะ อันนี้ ไม่งั้นมันจะชิบหายเอานะฮะ เฮ้ย โอ้โห แม่งใช้ไปก่อนแล้วอะ
หายตัว
โอ้โห อันนั้นไม่ทันด้วยครับ ต้องระวังในการใช้ในการวาง เอ่อใบ ในการวางไอ้เจ้าตัวจระเข้แล้วใช้ใบไม้นะครับ มันจะไปโดนอย่างอื่นแทนนะ <laughs> แบบเอ่อเมื่อกี้นะครับ คนดูอาจจะไม่เท่าไหร่นะแต่ แต่แม่งคนเล่นแม่งจริงๆคือเล่นมานานมากแล้วนะครับไอ้สองด่านนี้แม่งทำผมสามสิบนาทีแล้ว <laughs> ผมอัดมาสามสิบนาทีแล้วเนี่ย อ่ะเออ เนี่ยครับ <laughs> ผมจะกดใช้นะเมื่อกี้แต่ใช้ไม่ทันครับ เฮ้ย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 โอเค ตายอยู่นะตายอยู่ เอาทำไมไปโดนตัวนั้นวะนะ ปลาหมึกมาอีกแล้ว โคตรเกลียดไอ้ตัวนี้เลย โอ้โหโอ้โหไปเกาะตัวหลังโอ้ โอ้ไม่โอ้ my god โอ้ไม่ แย่แล้ว ถ้าเกาะตัวหลังนี่งานหยาบเลยครับ ไม่สามารถกำจัดได้ครับนอกจากใช้ เอ่อรถอย่างเดียวนะ <laughs> มันเล่นไปอยู่ข้างหลังอ่ะดูดิ เรียบร้อยฮะ แต่ตอนนี้ผมว่าเราชนะแล้วนะ ก็ชิวๆแล้วแหละครับเพราะว่าผมสามารถ ยื้อจนแบบถึงแฟกสุดท้ายได้นะครับ การนี้ไม่มีอะไรแค่ขอแค่ยื้อให้ถึงแฟกสุดท้ายนะครับฟังเหมือนง่ายแต่โคตรยากครับ คืออย่าเสียรถจนถึงแฟกสุดท้ายนั่นเองแค่นั้น ด่านนี้ผมเล่นยังไงก็ต้องเสียรถนะถ้าไม่ไม่เสียรถไม่ได้ สุดท้ายคือต้องเสียรถอยู่ดี โอเคครับ จบ โอ้ เหนื่อยวะ เล่นกันสองด่านยังเหนื่อยอ่ะเออ นะแต่พอชนะได้มันก็ภูมิใจนะฮะ นั่นแหละคือความสนุกนะครับ แต่ตอนนี้มันก็มีด่านแบบพวกพวกนี้ค่อนข้างน้อยนะครับ อ่ะเป็นด่านที่มันออกแนว puzzle puzzle นิดๆนะครับอย่างไอ้ด่าน เมื่อกี้นะครับไม่ใช่ด่านนี้นะไม่ใช่ด่านที่สิบแปดนะไอ้ด่านของ เอ่อ Modern Day เนี่ย ทุกคนจะเห็นว่า มัน จะมีข้อจำกัดก็คือพืช มันก็ค่อนข้างที่จะจำกัดนะฮะมันใช้พืชได้จำกัดนะฮะ แต่ละเวลาแต่ละพืชแต่ละตัวเนี่ยมันจะมา มันจะมา ตามเวลาของมันนะครับมันจะมีพืชที่ให้ตามเวลาของมันอยู่ แล้วก็วางพืชวางพืชให้ถูกต้องแล้วการใช้ระเบิดให้ถูก ให้ถูกให้มันคุ้มที่สุดอ่ะเออการใช้ระเบิดให้มันคุ้มที่สุดนะครับ ส่วนด่านนี้ก็คือการ แบบยื้อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใช้ไอ้เจ้าตัวจระเข้เนี่ยให้มันคุ้มค่าที่สุดเช่นกันนะครับ ซึ่งด่านทั้งหมดนี้ก็เป็นด่านล้วนเป็นด่านที่หายากนะครับของเกมนี้ ถ้าใครเห็นด่านอื่นที่มันยากๆอย่างนี้ก็บอกกันมาด้วยนะ ผมจะได้ ทำให้ทุกคนดูอีกนะว่า วิธีการผ่านหรือวิธีการเล่นเนี่ยมันยังไงนะ ก็โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เหนื่อยมากครับวันนี้ <laughs> เหนื่อยที่สุดเลย อัดมาประมาณสามสิบนาทีได้แล้วอ่ะ คือ แม่งเล่นนานมาก <laughs> สำหรับวันนี้ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย